สวัสดีเพื่อนๆในเพจรับยิงแอดโฆษณาเจาะกลุ่มเป้าหมายทำการตลาดออนไลน์ ค่าบริการวันละ สิบห้า บาทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในการเย็บปักถักร้อยกันดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะเข้ามากันที่หน้าของ Lazada ค่ะ ในหัวข้อของเย็บปักถักร้อย ในส่วนนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวกผ้าแล้วก็ไหมพรมแล้วก็เครื่องมือในการใช้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบผ้า ผ้ามัสลิน ผ้ากอง ผ้าขาว ผ้าปานมัสลินนะคะ แล้วก็มีไหมพรมคัตตอน มียางยืด ไหมพรมหลากหลายสีสันเลยนะคะ แล้วก็จะมีผ้าแบบเป็นสีพื้นๆ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้ามัสลินเยอะ แล้วก็มียางยืดเส้นกลม ยางยืดวีนัส ก็คือเป็นแบรนด์ของแต่ละแบบแต่ละยี่ห้อไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อคำในการเจาะกลุ่มเป้าหมายกันดีกว่าค่ะ ในการหัวข้อเย็บปักถักร้อยเนี่ย ก็น่าจะอายุสักยี่สิบ ก็น่าจะถึงทักสักอายุสี่สิบสี่นะคะ เพศก็น่าจะเป็นผู้หญิงน่าจะถนัดกว่าผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำกันดีกว่าค่ะ คำตรงตัวเลยก็คือการเย็บนะคะ มีการเย็บแล้ว เดี๋ยวลองกดแนะนำดู มีคำว่าเย็บปักถักร้อยขึ้นมานะคะ เลื่อนดูสามารถเลื่อนดูตรงคำแนะนำได้เลยนะคะ มีหัตถกรรม เรามาดูอีกว่ามีคำไหนอีกบ้าง ก็คือการทอผ้า โอเค มีคำว่าการทอผ้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าคำไหนมีไม่มีก็สามารถพิมพ์ใส่ไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดมีมันก็จะขึ้นมาเหมือนอย่างที่แอดมินพิมพ์ไป ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะคะ ในการใช้คำในการเจาะกลุ่มเป้าหมาย สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ